SunitJo Travel Channel นะครับตอนนี้อยู่ร้าน กิ๊กช็อปกิ๊กนะกิ๊กแปลว่ากิ๊กมีกิ๊กอะไร
อ่า
อ้าวกิ๊กช็อปนะฮะอยู่ที่ห้าง
ฟอร์จูน
ฟอร์จูนทาวเวอร์พระราม 9นะครับ นี่ GoPro นะมาดู GoPro รุ่นเขาอ่านว่า
เปิด
Season หรืออะไร
ซีซั่น
Season เป็นฤดูกาลป่ะ คำเดียวกันป่ะ
น่าจะใช่
รุ่น GoPro
ใหม่ล่าสุดเลย
ใหม่ล่าสุด Season นะฮะนี่ครับ
เพิ่งเปิดตัวไม่กี่วันนี่เอง
อ๋อเพิ่งเปิดตัวนะฮะอ๋อนี่รีวิว ภาพสดๆเลยครับจากที่ร้านนะฮะ นี่เลยโลโก้ร้านเขานี่ครับอยู่ชั้น
ใช่ครับผม ชั้นสองครับ
2นะครับเพื่อนๆมาซื้อได้นะครับที่นี่นะครับ ราคาประหยัดนะฮะ แต่ไม่บอกว่าเท่าไหร่นะที่เขาตั้งไว้ 14,800นะครับ
4,800
ถ้าเกิด เพื่อนๆมาก็มาสอบถามว่าอาจจะลดได้บ้างนิดหน่อยนะครับ ก็มาถามดูนะฮะนี่ครับ ก็พวกนี้ซุนิโจก็ ซื้อไปให้เกิดประโยชน์นะครับ ไปทำ YouTube นะฮะแล้วก็ได้มีภาพสวยๆให้เพื่อนๆดูนะครับ ที่นี่ เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ของ GoPro นะ GoPro แล้วก็มีกล้องถ่ายรูปโอ้ระดับ High-end ทั้งนั้นเลยนะครับ แบบนี้นะดูครับ ทุกอย่างมีหมดเลยนะแบบนี้นะ นี่ครับ อุปกรณ์เสริมอะไรพวกนี้ของ GoPro นั้นเลยครับนี่ครับ ห้างฟอร์จูนนะฮะ ของแท้นะครับ ที่นี่มีของแท้หมดเลยนะครับ GoPro 1 2 3 4 5มีหมดเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ราคานะฮะ <coughs> GoPro 4 185นะครับ GoPro 4 Silver 145นะฮะแล้วก็ Hero อะไรเอ่ย <coughs> 4,900ไอตัวนี้อะไร 4,900อ่ะ GoPro อะไรไม่รู้เนี่ย 4,900
ตัวล่างสุดเลยครับผมตัวปกติครับตัวล่างสุดเลย
เหรอ GoPro 4ล่าสุดเหรอ
ตัวล่างครับตัวล่างเลยตัวธรรมดาเลยพี่
อ๋
ไม่มีไวไฟไม่มีหน้าจอ
อเป็น GoPro 4ธรรมดานะครับไม่มี Wi-Fi Bluetooth อะไรนะฮะคือถ่ายแล้วก็เอาไป ลงคอมเอาเองนะฮะ ก็ถ้างบน้อยครับซื้อตัวนี้ได้นะฮะถ้าเพื่อนๆไม่มีงบนะฮะก็มาซื้อได้นี่ครับของซุนิโจนะฮะซื้อมาแล้วครับวันนี้ ก็ <coughs> ชอบนะครับกระทัดรัดเล็กดีนะ เดี๋ยวลองดูที่ว่ามันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ มีปุ่มอยู่ปุ่มเดียวด้านบนนี้นะฮะ แบตเตอรี่น่าจะได้ เดี๋ยวนะ ชั่วโมงกว่าเห็นเขาบอกนะชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงนิดๆนะพี่ชั่วโมงนิด
ตัวนี้จะเป็นสีดำอันนี้มันจะแบบกันฝนได้ในตัวนะฮะ
ๆครับผม
เอ๊ะมันจะไม่เข้าตรงช่องนี้เหรอครับช่องแบบพวกนี้มันกันได้เหรอ
ไม่อะครับผม ครับผมเพราะตัวมันกันน้ำได้10
เขาบอก
เมตรอยู่แล้ว
กันน้ำได้10 เมตรนะเขาเขียนต้องบอกนะ สรรพคุณของมันนะฮะ กันน้ำได้10 เมตรแสดงว่าเราก็ถ่ายตากฝนได้นะครับตัวนี้ยังไม่มีเคสกันน้ำออกมานะครับในเมืองไทย
ไม่มีครับผมใช่
เคสกันน้ำยังไม่ออกนะฮะ ตัวนี้ไม่มีจอหลังนะ
ไม่มีครับ
แล้วเราไม่สามารถต่อจอหลังได้นะครับ
ใช่ครับผม
ไม่เหมือนพวก โฟนะตัว Hero 4 Black นะฮะต่อจอหลังได้แต่ต้องซื้อเพิ่ม อันนี้จะเป็นราคาเดียวกันกับ GoPro 4 Silver นะฮะราคาเดียวกันเลยนะครับ ไปไหนแล้วไม่รู้เมื่อกี้ตั้งอยู่นะฮะ GoPro 4 Silver ราคาเดียวกันนะฮะ ผมมีใบรับประกันด้วยนะครับใบรับประกัน รับประกันว่าจะไม่เสียหรือเปล่า
อ่าใช่ครับ
<laughs> เสีย ก็จริงๆแล้ว GoPro เป็นของประเทศอะไรนะอเมริกาเหรอ
อเมริกา
อ๋อเป็นของอเมริกานะครับ
พี่เซนเนี่ย
อ๋อเซ็นด้วยนะครับ
เขาเลยเห็นเลยไม่ใช่นะ
<laughs>
มีแค่สนใจ
ครับ
ไม่ใช่9,000 เพื่อนอาจจะงง
โอเค นี่ครับจ่ายไปแล้วครับบัตรเดบิตนะฮะ GoPro ตัวนี้เป็น GoPro 4เหมือนกันนะแต่ชื่อรุ่น Session นี่ครับนี่ชื่อรุ่นนะเพื่อนๆนี่ครับเป็นตระกูลเดียวกันกับ GoPro 4 นะครับ สุดยอดเลย ตัวนี้ก็ได้สติกเกอร์มานะเดี๋ยวค่อยไปติดที่รถสติกเกอร์แบบนี้นะฮะ GoPro Be a Hero นะครับ ไม่รู้ว่าฮีโร่แบบไหนนะ อ๋อนี่เป็นคู่มือนะครับ โอเคภาษาอะไรเอ่ย
ภาษาอังกฤษนะครับ
โอ้ ภาษาอังกฤษภาษา อังกฤษเอาส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษนะ ก็สำหรับSunitJoเก่งภาษาอังกฤษด้วยเดี๋ยวไปอ่านดูแล้วกัน <laughs> นะครับ ไม่เป็นไรครับใช้งานง่ายพวกนี้นะครับก็คือถ้าเราเคยใช้ GoPro มาแล้วน่าจะไม่ยาก ไหนสาธิตหน่อยแบบไหน
เปิด wireless ก็จะด้านเนี้ยผม wireless กดตัวนี้ก็ครั้งเดียวไปถ่ายวิดีโอนะครับ กด3 ครั้งถ่ายภาพนิ่ง
อ๋อเหรอเอาภาพนิ่งได้ด้วยวิดีโอได้ด้วย
อ่าครับผมกดอยู่ที่ปุ่มเดียวเลยครับ
กดครั้งแรกคือ
การกดครั้งแรกเปิดเครื่องมากดครั้งแรกปุ๊บคือถ่ายวิดีโอเลย
เอาเป็นวิดีโอนะ
ครับผมแล้วก็กด3 ครั้งกลายเป็นถ่ายภาพนิ่ง
กด3 ครั้งเป็นภาพนิ่งมันจะโชว์หน้าปัดตรงไหนเอว่า มีหน้าปัดโชว์ไหม
มีนิดนึงครับผม
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
มันมีแบตอยู่ป่ะลองเปิดดู
โชว์ได้ ลองดูนะ
อ๋อนี่ครับ
อ่านี่คือ no card
no card
ใช่ครับผมอะไรกดอะไรไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวใส่การ์ดใส่การ์ดมีการ์ด
อ่าครับผม การ์ดนะครับ
อ๋อถือหน่อยถือหน่อยถ่ายหน่อย เดี๋ยวใส่การ์ดเลยดีกว่าจะได้ครบ อันนี้ขอบอกนะครับว่าเครื่องเปล่าล้วนๆนะไม่มีการ์ดให้นะฮะถ้าเพื่อนๆซื้อต้องซื้อการ์ดเพิ่มนะครับนอกจากให้มีการ์ดของเดิมอยู่นะครับ เอามาแต่ตัวเขา ล้นๆเลย น่าจะแถมการ์ดให้นะครับ พูดถึง แต่บางร้านไม่รู้เขาอาจจะมีโปรโมชั่นแถมนะ
ก็เขาก็ไม่ลดราคาแถมการ์ดไปบอก
ตัวนี้ใช้ได้ถึง64กิกนะครับคือจะรองรับได้ถึง64กิกนะครับ มากกว่านั้นไม่ได้ error หรือเปล่าหรือเคยลองไหม
มองไม่เห็นนะครับ
เหรอ
ใช่ครับผมใส่ไปมองไม่เห็น
มันจะมองไม่เห็น
ใช่ครับ
จริงๆแล้ว64ก็ถ่ายได้นานนะ64กิกเอาไหมเดี๋ยวป้าให้32กิกใช้เครื่องนู้นเอาป่ะ พาซื้อ64ทีเดียวจบเลย ดีไหม
ใคร ใคร
<laughs> GoPro ครับเพื่อนๆ GoPro ครับ
ก็การบันทึกวิดีโออยู่ครับ
อ๋อถ้าอ๋อนี่บันทึกอยู่ใช่ไหม
ได้ครับผมวิดีโอ
อันนี้คือ บันทึกอยู่นะครับเนี่ยมันจะขึ้นเป็นเวลานะเวลาถ่าย อันนี้คือถ่ายแล้วนะครับกล้องอยู่ด้านหน้านี้กล้องคือด้านนี้นะฮะ อ๋อเวลาถ่ายจะกระพริบด้านหลังนะครับอันนี้ถ้าแอบถ่ายเขารู้นะพี่แบบตัวนี้ไม่ให้ไฟกระพริบได้ไหม
ไม่
ตั้งไม่ให้กระพริบแบบไหม
ไม่ ต้องลองเข้าที่มือถือดูครับว่ามีบอกให้ตั้งหรือเปล่าเพราะในตัวหน้าข้างหน้านี้ตั้งไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะบางคนเขาจะรู้ว่าเอ๊ะมึงถ่ายกูแน่อะไรเงี้ย
อ่าใช่ครับผม
คือจริงๆแล้วควรที่จะไม่ต้องกระพริบนะ
ใช่ต้องดูใน setting ครับในมือถือว่าตั้งได้เปล่า
แบบนี้คือเขาจะรู้ไงว่าเราถ่ายเขานะคือบางคนจะกลัวกล้องไงบางคนแบบ
ไอตัวกรอบตัวนี้ถอดได้เหรอ
ได้ครับผมมีให้เปลี่ยนอยู่ครับผม
อ๋อเป็นเคสเปลี่ยนได้
เคส อ๋ออันนี้คือ
อ๋อ
อะไรครับ
อ๋อเป็นอะไร
อ๋อถ้าเกิดเคสอันนี้ออกมันอ๋อมันก็ยังกันน้ำอยู่ใช่ไหม
กันน้ำ
ครับผม
โอ้นี่ครับเป็นไฟ จะบอกแบตเตอรี่นะ
อืม
มองเห็นป่ะบอกแบตเตอรี่นะครับแล้วก็บอก
อืมอืม
คือเรารู้ครับถึงว่าหน้าจอเขาเล็กจริงแต่ว่าเขาจะบอกฟังก์ชันว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นะอัดอยู่บันทึกอยู่อะไรเงี้ยมีเวลาบอกเรียบร้อยนะครับก็ ถือว่าเป็น ความกระทัดรัดนะฮะนี่ครับของเขานะฮะ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบของรุ่นใหม่ๆนะของเล่นใหม่ๆซื้อไปได้นะฮะตอนนี้ เดี๋ยวSunitJoเอาซื้อไปใช้ประโยชน์นะครับถ่ายทำ YouTube ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับได้ดูกันนะฮะจะได้ภาพที่สวยนะครับ
ขาเดิมยังใช้ได้เลย
ได้โอ้ยตัวฐานนี้ มาลองเอาตัวนี้มาก่อน
ขาเดิมใช่ไหม
ขา แบบเดิมอ่ะทำไมขาเป็นแบบนี้
ขาก็เหมือนเดิมครับผม
เดี๋ยวนะ
ลองขา
เราต้องการแบบ อย่างนี้ คือจะให้ใส่แบบฐานแบบนี้ครับ
อ๋อต้องซื้
มันต้องซื้อตัวเดี๋ยวนะ
อตัวไตรพอร์ตเพิ่มอะครับ
คือมาตรฐานมันกล้องมันจะเป็นอย่างนี้ไง
ตัวนี้ไม่มีเจาะรูครับผมตัวโปรไม่มีรูอะพี่ หาซื้อเพิ่มครับ ตัวโปรไม่มีรูพี่
อ่ะซื้อตัวนี้ไปอ๋อ ใช่
มันได้ขาดทั้งหมดแล้วครับ
เท่าไหร่คะเนี่ย
300แล้วกันพี่ จาก350ครับ
ป้าต้องเอาอยู่แล้วตัวเนี้ย
ต้องใช้ใช่ไหม
ครับไม่ได้ขาดที่สุดเลย
อืม
ครับไม่อิน
ตัวกล้องมันจะไม่มีรูครับผม อ๋ออันนั้นใส่
ต้องซื้ออ๋อต้องซื้อตัวนี้เพิ่ม
ใช
ใช่ครับผ่ม
จริงๆแล้วที่อ๋อเดี๋ยวไอชุดนั้นเราต้องให้คุณชันชัยเขานะตัวนี้เราต้องเอาไป
ก็ตัวนั้นต่อกับตัวกล้อง แล้วก็อันเนี้ยเข้าดีเลย
ลองต่อดิลองต่อดิเดี๋ยวป้าขอยืมนี่ก่อนนะ นี่ครับเพื่อนๆดูครับ ขนาดนะฮะ ขนาดแบบนี้ อันนี้เป็นของออโต้นะครับ ก็มีหลายราคานะสำหรับ GoPro นะครับก็เพื่อนๆดูได้ใน YouTube หรือว่าเว็บไซต์นะครับ มี GoPro 4 GoPro 4 นี่รู้สึกจะมีอยู่ทั้งหมด 4 รุ่นนะตอนนี้มีตั้งแต่รุ่นBlack Silver แล้วก็ตัวนี้ Season แล้วก็มีตัวที่ว่าราคาถูกที่สุดนะครับแต่ตัวนั้นจะ อุปกรณ์อะไรจะมีไม่มากไม่มี Wi-Fi อะไรเงี้ยครับ ก็ถ่ายอย่างเดียวถ่ายแล้วก็ไปถ่ายลง
อ้าวป้าตัวนี้ป้าเอามีแล้วไม่ใช่เหรอ
มี อาจจะต้องให้คุณชันชัยเขาเดี๋ยวเขาต้องตัว เก็บไว้ก่อน อ๋อตัวนี้จะให้มา2ตัวนะตัวเคสนี้อันนี้ไม่ออกเบี้ยวๆหรือว่ามันรูปทรง
ยังไม่ได้ใส่ครับผม
อ๋อ อ๋อมันเป็นคลิปได้ มี2ตัว มีอะไรอีกข้างในเดี๋ยวดูดิ อุปกรณ์ข้างในนะครับเดี๋ยวมาแบไตดูเลยครับมีอะไรบ้างเอ่ย อ๋อ เอ๊ะนี่ไงคุณไม่ใช่นี่เหรอพวกนี้
ไม่ใช่ที่แปะหมวกครับผม
ใส่หมวกแล้วก็อ๋อนี่ลืมไม่ได้ครับตัวนี้ครับตัวนี้คือหัวใจสำคัญของการ โอนถ่ายข้อมูลเลยนะครับ นี่ครับสาย USB นะครับของ GoPro นะฮะ เป็นสายที่ของมันจะถ่ายข้อมูลได้เร็วนะครับถ่ายภาพถ่าย โอนถ่ายวิดีโอได้เร็วนะฮะตัวนี้นะครับ แล้วก็อ้าวนี่ไงคุณเจอแล้ว2อันนี่คืออะไรเอ่ย
แปะไม่ได้ทำ
นี่ไงไม่ต้องซื้อนี่หรือเปล่า
อ๋อ อันนี้ก็ติดกับตัวเนี้ยครับ มันจะไว้ติดพวกหมวกพวกนี้มันจะไม่มีรูเลยครับพี่
ไม่มีรูเหรอ
นะครับ ใช่ครับผมต้องใช้ตัวที่มีรูเนี่ย
เราก็ตามตะกร้าโลไม่มีไงนี่มันติดที่ปอดคนละอย่างกันคนละอย่าง
ติดหมวกติดจักรยานนะครับตัวนี้ สำหรับ adventure นะก็เอาพวกนี้เขาจะมีให้มานะครับเอาไปดัดแปลงใช้ได้พวกนี้นะครับ
ครับผม
แล้วแต่ว่าใครจะเอาไปใช้แบบไหนนะก็เลือกดู ที่มีให้ก็คืออย่างที่เห็นนี่ครับ1กล่องนะจะมีแบบนี้มาให้นะครับ อ๋อแล้วมีตัวนี้อันหนึ่ง นี่ตัวล็อกนะ ตัวนี้คือตัวล็อกตัวนี้ก็สำคัญตัวนี้
อืม
ตัวล็อกคือล็อกเข้าตัวนี้ไงแล้วก็นี่ไปติดอะไรเอ่ย ก็มีอะไรแถมก็เอาไปครับเพราะว่ามันอยู่ในกล่องแล้วนะฮะก็คือ นี่แบบนี้ติดรถยนต์หน้ารถได้พวกนี้ครับ นี่โอ้สวยนะครับเขาต่อเสร็จแล้วแบบนี้ครับเพื่อนๆดูครับแหมสวยน่ารักนะฮะอันนี้ก็ทัดรัดนะฮะนี่น้องอูคงอยากได้น้องอูก็จะซื้ออยู่นะฮะรุ่นนี้ <laughs> เมื่อกี้เห็น เฟซมาถามแล้วว่าราคาเท่าไหร่นะ เขาบอกไปแล้วว่า 14,800 นะฮะ 14,800 ก่อนเพื่อนก็ใช้วิชาต่อเอาแล้วกันครับเผื่อพี่เขาลดให้นะฮะ ก็ บอกว่าSunitJoแนะนำมาแล้วกันครับSunitJoแนะนำมาอาจจะได้ส่วนลดนิดนึงนะฮะ400-500 ก็ยังดีครับ
สุนิโจยังไม่ได้เลย
เพราะว่าเราค่าแท็กซี่กลับบ้านเนี่ยให้ส่วนลดหน่อยนึงนะครับตัวนี้เป็นของใหม่นะพี่เขาบอกว่านี่SunitJoมาประเดิมเลยนะ
ครับผม
ประเดิมตัวแรกเลยของร้านนะครับตัวนี้เมืองไทยเอาเข้ามาน้อยนะเพราะว่ามันเป็นถือว่าเป็นของใหม่นะสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวแบล็กตัวอะไรนี่จะเอาเข้ามาเยอะ นี่ครับสวยนะครับ
ตัวเนี้ยแถม
โอ้มีอะไรแถมให้โอ้นี่ครับขอบคุณมากเลยพี่เขาใจดีนะครับ
อันนี้ใช้กับอะไรอ่ะ
iPhone
อ่า
<laughs> ใช้กับ iPhone
ขอบคุณครับ
ยังไงเอ่ยเนี่ยผมอยากจะดูตัวนี้ว่าที่ไม่ให้มันกระพริบอ่ะเดี๋ยวนั้นเดี๋
ต้อง setting ที่มือถือครับผม
ยว setting นะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยว เราลองมาทำกันดูเพราะว่าผมเป็นคนที่ว่าทำ YouTube ไงบางทีไปถ่ายแม่ค้าเขาบอกเฮ้ยถ่ายท่านจุบะอะไรเงี้ยคือบางทีเขาอายอย่างเงี้ยคือเราทำเป็นถือว่ากล้อง
อ๋อครับผม อ๋อ
คือไม่ให้เขาเห็นอะไรเงี้ยไง ถึงต้องใช้ตัวเล็กกระทัดรัดโอเคนะครับเพื่อนๆขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel นะครับร้าน กิ๊กอะไรนะ กิ๊กช็อปนะครับ ห้างฟอร์จูนทาวเวอร์นะครับขายอุปกรณ์ กล้องนะครับของ GoPro โดยเฉพาะเลยครับเป็น dealer เป็นตัวแทนอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับร้านนี้มาซื้อได้ครับเพื่อนๆสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ